สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ชายหาดนะคะ แต่ว่าเฮาพักอยู่ที่จอมเทียนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆ นะคะ กะไปหาอีหยังกินเรียบร้อยแล้ว ได้ปิ้งหมูกับอันข้าวเหนียว แล้วก็นะคะ ก็สิไปหาคอฟฟี่ <laughs> ย่างไปหากาแฟมาเติมเต็มนะคะ เพราะว่ามื้อใดบ่ได้กินกาแฟก็สิเป็นแปลกๆ นะจักหน่อย แล้วก็สิไปเอากาแฟ แล้วก็มาสิย่างนำชายหาดจักหน่อย แล้วก็สินั่งสองแถวไปคอนโดพี่แอนนี่ แล้วก็สิไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาขี่ เพราะว่าเฮาพักอยู่จอมเทียนเนาะ จอมเทียนไปคอนโดพี่แอนนี่ประมาณ 15 กว่ากิโล 15 16 กิโล กะไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหาดจอมเทียนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่งเอาทรายขึ้นมาจากทะเล อ๋อ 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 อหย่างนะ หาดจอมเทียน อ๋อ โอ้ ฟ้ามืดครึ้มมาก รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกนะคะ เรากำลังจะออกไปหาขี่รถเล่น ฮะ คนขับรถของเราก็ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> ไปหาซื้อน้ำปั่น โอ้ สระว่ายน้ำ ดูด้านหลังของเรานะคะทุกคน ฟ้าครึ้มแฮง แต่ว่าทางหน้าก็เป็นแดดเนาะ
Oh, it's already starting to rain.
<laughs> ฝนก็กำลังตกแล้ว โอ้ย โอ้โห ฟ้าข้างหลังมืดมาก
เร็ว เร็ว
เร็วเร็ว เดี๋ยวสิอยากไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าอันเล่นวอลเลย์บอลหั้นนะ กะเฮาก็เอารถอันมอเตอร์ไซค์พี่แอนนี่มาขี่เนาะ
Show 'em that storm cloud that's coming.
Bye.
You gotta show the rain cloud.
ว้าว เฮ้ย นี่นะ แถวคอนโดนะคะ ฟ้าครึ้ม ทางนี้นะฟ้าครึ้ม แต่ว่าทางนี้นะแดด แล้วเราไปซื้อน้ำปั่นอยู่นี่ อร่อยมาก Don't forget to the smoothie.
Where?
That we just got from yesterday.
Oh, yeah.
Here.
<laughs> Yeah, I know.
Okay. <laughs>
You gotta show them the storm cloud behind us. Look at that.
Wow. Wow. แล้วก็มาขี่รถชิลมากนะคะ มื้อนี้แบบธุระหลายคัก
Around your butt.
ได้มาแล้วค่ะ
Oh, goodness gracious.
ฝนตกแล้วเด้อ ไม่ได้ไปไสเด้อมื้อนี้ ไม่ได้ไปไหนเลย Look at the other side พี่แมท ทางเนี้ยบ่อันนี้เด้อ บ่ครึ้มเลย แต่บ่ฮู้ว่าฝนตกบ่ แต่ตอนนี้ฝนตก รู้สึกว่าสิตกแฮง เออ มื้อนี้ไปเอามอไซค์พี่แอนนี่มาขี่แม่นบ่ อันไปย่างไปฮอดนะ
Oh my God.
ฝน เอ้ย บ่แม่น ย่างไปฮอดนะ แบตเบิด รถอะแบตเบิด แล้วก็ได้ย่างออกมาหาวินมอเตอร์ไซค์อีก แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ยันรถจ้ะ ไปร้านซ่อม ทีแรกนึกว่าแม่นน้ำมันเบิด ก็เอาน้ำมันมาใส่ มันยังสตาร์ทบ่ติดอยู่ แล้วก็เพิ่นก็ได้ยันออกมา พาไปร้านซ่อม ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เลย ก็อยากหัวก็ยังนี่แบบ
โอ้ย
ว้าว ตกแฮงพร้อม สังเกตเบิ่งดูนี่ ไปไสบ่ได้เลย กลับห้องคือเก่าค่ะ Be careful พี่แมท
Nice.
ร้านช้อปปิ้ง
There's the lady from Isan. Isaka. <laughs>
ตอนกลางคืน
Yeah, that's what I'm saying.
Yeah.
Not trying to drop the bike yet.
ว้าว ตอนกลางคืนในหาดจอมเทียนนะคะ จอมเทียนพัทยาบีช
Pom chop.
ฮะ
Said pom chop.
เออ It's very nice, the road is one way, same like Pattaya Beach. Yeah.
I agree.
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย หาดตอนกลางคืนลบเลือนไม่มีแสงจันทร์ ว้าว กลับแล้วค่ะ Wow, they open the music here. Wait for the
What?
Right.
We are?
7, 6, 5 พี่แมท แมท ห่วย โอ้โห โอ้ เพิ่นนี่นะ จอมเทียนยามค่ำคืน สวยเนาะ
สวย
สวย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่มื้อนี้ได้พาไปทัวร์แถวพัทยานะคะ อันนี้จะเป็นแถวหาดจอมเทียนนะคะ เฮากะไปขี่รถเลาะยามมื้อแลงเนาะ กะสิขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ กะสิขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกาลแหน่เด้อ กะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ เดี๋ยวกะสิพยายามลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแบบดู๋ๆ เนาะ กะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า